บุฟเฟ่ต์อิ่มคุ้มของ MK เขากลับมาอีกแล้วเริ่มต้นเพียง 499 บาท ให้อร่อยแบบไม่อั้นอิ่มท้องจุใจกันแน่นอนเมนูคุณภาพสุดพรีเมียมกว่า
กับเม
100 เมนูให้ทุกคนได้เลือกทานกันเขามีให้เลือก 3 ราคาด้วยกันแล้วแต่เลยว่าอยากจะทานแบบไหนแต่อิ่มคุ้มจุใจเหมือนกันแน่นอน และเขายังมีส่วนของบาร์เครื่องดื่มและของหวานที่จ่ายเพิ่มแค่ 99 บาทนั้นยังไม่พอยังอร่อยจุใจไปกับเมนูของทานเล่นของทอดที่หลากหลาย
นอก
และเมนูติ่มซำแบบฟินๆแล้วเราก็ไปปรุงน้ำจิ้มและเตรียมท้องรอสำหรับความอร่อยในมื้ออิ่มคุ้มสุดฟินมื้อนี้กันได้เลย
พร้อม
เนี่ยเมนูเขาหลากหลายสุดๆ แบบว่าสายบุฟเฟ่ห้ามพลาดเลยสารพัดเมนูให้เลือกทาน และนี่ก็เป็นเมนูเด็ดที่ไฮไลท์ของแต่ละราคาเพื่อเป็นตัวช่วยในการเลือกว่าเราอยากจะทานบุฟเฟ่ราคาไหนดีนะ
ต่อมา
คือมันน่า eat ไปหมดเลยสายเนื้อ lover ก็ถูกใจสายซีฟู้ดก็ฟิน เมนูของเด็ดของอร่อยก็เลือกทานได้แบบเต็มที่เนี่ยหมี่หยกก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะ โอ้ยอะไรมันจะฟินขนาดนี้เนี่ย เอาดีๆเป็นบุฟเฟ่อิ่มคุ้มสุดพรีเมียมที่คุ้มมากใครเห็นโพสต์นี้แล้วรีบชวนแก๊งเพื่อนชวนครอบครัวมาทานกันแบบด่วนๆเลยแอบไม่อยากฟินอยู่คนเดียวนอกจากจะอร่อยแล้วเขาก็มีกิจกรรมแชะแชะโชว์เพื่อรับตุ๊กตาน้องเป็ดกลับบ้านไปด้วย
นอก
อร่อยคุ้มขนาดนี้รีบมากันนะ